สวัสดีครับ วันนี้ของที่บ้านแถมเป็นราคานำเหรียญออยู่ในชุดไตรมาสนะครับหก หกสามของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนมาให้พี่ๆชมกันอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ พิมพ์ที่นำให้ชมเนี่ยเรียกว่าพิมพ์สร้างบารมีนะครับ คล้ายๆของหลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่ปีหนึ่งเก้าสร้างบารมีนะครับ เป็นเหรียญที่โด่งดังมากๆ วันนี้เหรียญอยู่ในกล่องที่นำให้ชมนี่อยู่ในกล่อง พี เอส จี เอ นะครับจำนวนการสร้างองค์ที่นำให้ชมเนี่ยอยู่ที่เนี่ยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ องค์นี้เป็น number ที่ห้าห้าสาม เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาจีวรนะครับ ก็เนี่ยครับด้านหน้าก็จะแกะพิมพ์เป็นสร้างบารมีคล้ายๆหลวงพ่อคูณนะครับ ด้านล่างจะบอกไว้ว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ เป็นเหรียญอีกพิมพ์หนึ่งที่น่าสะสมในรุ่นไตรมาสหกสาม เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังครับ อันนี้อัปปาก้าลงยาจีวรสวยนะครับ เข้มขลังมากๆด้านหลังก็จะเป็นยันอ่ายันดวงนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ จะบอกไว้ว่าวัดห้วยด้วนด้านบนนะครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ด้านล่างจะบอกไว้ว่าสร้างบารมีนะครับสองห้าหกสาม อย่างองค์ที่นำให้ชมในวันนี้เนี่ยราคาขั้นนิยมก็อยู่ที่น่าจะอยู่ที่หลักร้อยกลางๆถึงปลายๆนะครับ ถ้า number สวยๆเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่พันกว่าบาทขึ้นไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่บูชาและผู้ให้เช่าบูชาพึงพอใจในราคาซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้ได้มาก็นำมาทำเป็นคลิปสั้นๆให้พี่ๆและเพื่อนๆชมอีกหนึ่งรุ่น ท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆและเพื่อนๆช่วยติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ